ไปถูกทางไหม
ก็ไขให้มันเข้าเกียร์ไว้นั่นแหละมืออย่าไปโดนสิ
อืม
นี่ใส่แบบไม่แห้งเลย หึ
เออ
<laughs>
เอา
วัยรุ่นใจร้อน
ใส่แบบไอ้จะรีบไปช่วยงานไง
อืม ไม่ใช่ถ้างานไม่จบผมก็ไม่จ่าย
เนาะ
หืมพูดแต่คำเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น็อตข้างบนขาเสร็จแล้วนะ
อ่าปล่อยไปเลย
ไหนวะ
ดันเข้าไปเลย
บิดบิดเข้าไปทางนี้หน่อยนึง นั่นแหละ
ตรงไหม เหนื่อยไม่เหนื่อยแกก็ใช้
นี่แค่คาไว้แค่นี้ก่อนอย่าเพิ่งไขแน่น
เออใช้บล็อกมือไข่มันก็ได้
บล็อกมือ
มันไม่
อันนี้งานช่วยเนาะงานช่วย
เออช่างเล็กมันไม่เห็นเข้า
ก็ เกี่ยวมันตั้งว่างี้แกไปทะแยงงี้แหมแกกดแต่บนอย่างเดียวไม่กดข้างล่างมั้ง เออเออวึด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 โอเคพอ
อ๋อ
พอแล้ว
เพราะก่อนแล้วค่อยไปเอาย่ำแน่น
ไปยันชลบุรีไม่รุดเลย
ไปไปไปเอาชิ้นนั้นมาก่อนไป
ข้างล่างตัวนึงข้างล่างตัวนึง
เออเปิดเปิดนั้นก่อนเปิดนั้นก่อน
เอาคานั้นมา นะ
จะใส่บนเลย
ตรงยัง
ตรงแล้วเนี่ย
เออเอาเอาน็อตคาไว้ก่อนคาไว้ตัวนึงคาไว้ไหมมันหลุดแค่นั้นแหละเออ
ใส่สีตรงกับหัว ใส่แผ่นดำเลยฮะ
ไม่ใช่เดี๋ยวก็ได้คาไว้ก่อนเลย
มันจะไปลอยดิ
เดี๋ยวให้มาใส่ข้างล่างนี้
ไม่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 เป็นไม่เป็น
ฮะ จะไปนี่ถึงนี่เลยนะ
ไม่เป็น
เอาทับเลยเอา
ไม่เป็นไรทับเลย
เออ นั่นแหละ วางไป จะรอสีแห้งสักหน่อยนึงก็ไม่ได้
งานเราด่วนเลย
งานรีบ
ไม่หรอเรียนครับข้างล่างนี้เหรอ
นี่ยก
จะยกทำไมเราให้เขาใส่ข้างบนก่อน
พอแล้ว
อ่ะ โอ้โห เป็นรอยตะแกรงเลย
โอ้ยยังยังตึ๊บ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 อยู่เลยอ่ะ
กดเข้าไปดิ ใส่แล้วก็ดูสวยเหมือนกันเนี่ย
ไอ้
เดี๋ยวออกไปตากแดดหน่อย
เห็นแล้วรอยน็อตอ่ะดูดิ
ยืดเลย
ไม่เป็นไรมันอยู่ในเกลียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรารีบเนาะ
มันอยู่ในเกลียว
ลูก
แต่งั้นไอ้นี่ก็ยิงไปเลยมันอยู่ในเกลียว
ไม่
ลูกค้าก็ไม่รีบเท่าไหร่หรอก
แต่ช่างสีรีบ
ช่างสีรีบ
จ้างสีจะไปช่วยงาน
โอ้ สวยแค่นี้สวย เนี่ยดูเข้ากันดี ติดเครื่องไว้งี้แหละผา แต่ก่อนชอบทำเป็นสีบอลนะ เดี๋ยวนี้ทำเป็นสีเดียวกับรถก็ ก็ใช้ได้อยู่ โอเคดีอยู่ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูภายในก่อนคันนี้ เพิ่งติดฟิล์มเสร็จมั้งวันนี้ ติดฟิล์มติดวิทยุ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลย อึ๊บ นี่หนึ่งกิโลเมตร ผาลองเดินหน้าดิ ดูว่าตัวนี้มันใช้ได้ปะ เดินหน้าตรงไปนู่นเลย ก่อนถึงรถคันนู้นนะ ขึ้นปะ ขึ้นเว้ย หนึ่งกิโลเมตร สองกิโลเมตร เร่งไปหน่อยดิ สาม สี่ ขับนิ่มดีเนาะ เกียร์คันนี้ ห้ากิโลเมตร หกกิโล นี่จอรุ่นใหม่ ไม่รัดเข็มขัด เข้าจอดตรงนั้นเลยก็ได้นะ เดี๋ยวขอลงก่อน โอ้ ระบบเยอะแยะไปหมด สวยนะคันนี้ ระบบ ระบบดีอยู่ ระบบใช้ได้หมดนะครับคันนี้ แล้วก็ คันนี้คันเขียว คันเทา แล้วก็คันน้ำเงินที่เพิ่งออกไปนะครับ ก็ระบบใช้ได้ทั้งหมด สวยงามยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย แต่ก่อนตอนยังไม่ได้ใส่ตรงนี้ก็ยังดูแปลกๆอยู่นะ ตอนนี้ใส่ไปก็เรียบร้อยหมดแล้ว ก็ข้างนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ยังไม่ได้ล้าง ถ้าล้างก็จะ ดูดีขึ้นนะ ไม่มีอะไรแล้วคันนี้รอทะเบียนนะครับ เดี๋ยวพาดูคันม่วงหน่อยนะครับ คันนี้ก็จะสีออกวาวๆหน่อยนะ เดี๋ยวตอนออกแดดเดี๋ยวจะทำคลิป ให้ดูแบบเต็มคันอีกทีนะครับ นี่คันนี้ ตอนนี้ก็ดูได้ประมาณนี้เนาะ เพราะว่ารถยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ฮะ เก็บภาพเลย แป๊บมึงอ่ะ โอเค สวัสดีครับ